สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวไหมสิพามาป่าบักนัดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาเก็บไอ้ยอดบักนัดจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงจ้ะ อันนี้เป็นต้นบักนัดที่บังคับบ่ออกพี่น้อง ต้นมันก็จะใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ เนี่ย เอายอดมันจ้ะพี่น้องไปแกง ฟันแล้วก็ดึงใบมันออกพี่น้อง พ่อไม่ใส่ถุงมือ
เออ ไม่มา
เอาที่อ่อนๆมันนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆ ฟันเอาหม่องเนี่ย แกงกะแซ่บๆ น้องๆ กับไอ้ยอดบักพร้าวเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดสับปะรด ความแซ่บมันก็สิน้องๆ บักพร้าว เป็นแกงป่าแกงขั่ว หรือสิเฮ็ดเป็นคือแกงเปอะนี่ก็ได้พี่น้อง เฮ็ดคือหน่อไม้น่ะจ้ะ ได้หมดพี่น้อง แล้วแต่ว่าอยากกินแนวใด อันนี้ก็บ่คันฮู้เลยพี่น้องว่าสิเอาไปแกงหยังแหน่
แกงหมูแกงเนื้อก็ได้
เนี่ยจ้ะพี่น้อง ยอดมันก็จะอ่อนๆ เนี่ย เราจะตัดเอาตรงนี้พี่น้อง หม่องอ่อนๆ นี่แหละจ้ะ ไปแกง เฮ็ดคือแกงหน่อไม้ แกงเปอะนี่ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเราสิไปแกงอิหยังกินมื้อแลงนะจ๊ะ นี่จ้าพี่น้อง ยอดสับปะรดเฮาได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็จะปอกยอดมันออกให้มันเหลือแต่อ่อนๆ ก็สิมาหั่นจ้ะพี่น้อง ทีนี้ เดี๋ยวมาหั่นกันเลย นี่จ้ะ มันจะเหมือนหน่อไม้นะพี่น้อง ตอนใหญ่โพดเนาะ ซอยบางๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ซอยลักษณะนี้แหละจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ได้ละจ้ะ ยอดบักพร้าว เดี๋ยวจะเอาไปต้มน้ำอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง ลวกซะก่อนจ้ะ เฮาจั่งเอาไปเฮ็ดแกงเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำเดือดละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไอ้ยอดสับปะรดลงไปเลยจ้ะ เอาไปลวกน้ำออกก่อน มันจะออกแบบเฟื่อนๆ นิดนึงพี่น้อง รสชาติมัน ยำๆ เคี้ยวๆ ไปนิดนึงมันก็ออกหวานๆ จ้ะ น้องๆ ยอดบักพร้าวนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เวลาสุกแล้วจ้ะ ลวกน้ำไปแป๊บนึงจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นยอดสับปะรดที่เฮาลวกไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาตั้งหม้อตั้งกระทะกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นน้ำพริกแกงป่าเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแกงป่าไก่จ้ะพี่น้อง แกงป่าไก่ยอดสับปะรด ขั้นตอนแรกเฮาก็ อันนี้พริกแกงให้หอมหมดจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันไปนิดนึง อันนี้น้ำพริกแกงป่า คันมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายจ้ะ มาลวนให้หอมกันเลยจ้ะพี่น้อง ลวนน้ำพริกให้หอมก่อน เริ่มหอมแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เอาไก่ลงไปพี่น้อง อันนี้เป็นไก่ที่สาวไหมลวนไว้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะมันเป็นไก่เหนียวก็เลยเอาไปต้มลวนไว้จ้ะ เอาลงไปผัดกับน้ำพริกแกงจ้ะพี่น้อง พริกแกงป่า มันเป็นไก่เหนียว สาวไหมก็เลยไปต้มเอาน้ำมันมันออกจ้ะ มันหอมได้ที่แล้ว ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงพี่น้อง หอมมากเลยพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ไอ้นี่ลงไปจ้ะ ยอดมะพร้าวลงไป โอ้ มันยอดบักพร้าวยอดอันบักนัดเว้าผิดพี่น้อง มันคือกันจ้ะ แซ่บกันน้องๆยอดบักพร้าวพุ่นล่ะพี่น้อง มันก็สิมีขมนิดนึง ต้มแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วจ้ะความขมมันบ่คืออันหน่อไม้จ้ะ เนี่ยพี่น้อง เห็นเขาแกงขายนึกว่าเป็นยอด บักพร้าวจ้ะพี่น้องอยู่ตลาดซื้อมากินถามเขาว่าเป็นไส้อิหยังเขาบอกยอดบักนัดพี่น้อง แซ่บก็เลยติดใจไปขุดของเจ้าของมากินมัน เดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง มาซิมกันเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆจ้ะข้าวมีนิดเดียว แกงป่ายอดสับปะรด เนี่ยจ้ะพี่น้อง หิวด้วยนี่ แซ่บพี่น้อง แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องผู้อันบ่ทันเคยกินอยากลองกินก็เอาไปแกงกินเบิ่งได้เด้อจ้ะพี่น้อง แกงป่าไก่ยอดสับปะรด สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องไอ้คนที่เข้ามารับชมก็ซอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวไหมนี่เด้อจ้ะพี่น้อง สิได้มีกำลังใจหาคลิปใหม่ๆดีๆมานำเสนอให้อีกพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สาวไหมนี่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า